โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะพาไปดู ใช้บริการเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Google Admin นะครับ ว่าเราจะต้องการส่วนเสริมของ Google ไหนเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก นะครับอย่างเช่นส่วนเสริม Google Workspace ก็จะมี App Sheet Call นะครับ Google Meet Global Dialing อะไรนี่นะครับ ก็จะมีบริการต่างๆนะครับ Google Voice Cloud Identity นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ นะครับที่ผมสนใจก็คือ Google Workspace for Education อันนี้นะครับ ก็ ลองทดลอง ใช้ฟรีดู นะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า เชื่อมต่อกับ ผู้เข้าร่วมเนี่ยได้สูงสุด 250 คน นะครับแล้วก็สตรีมสดหรือมีผู้ชมใน domain name เดียวกันได้ 100 คนนะด้วย Google Meet นะครับเพิ่มประสิทธิภาพการมีส่วนร่วมออนไลน์ผ่าน Google Meet โดย ด้วยฟีเจอร์ ที่ปรับปรุงให้ดีขึ้นเช่นการถาม ตอบแบบ Interactive แบบสำรวจนะครับการติดตามการเข้าร่วมและก็ห้องกลุ่มย่อยได้ด้วย นะครับ ประสานการทำงานเครื่องมือภายนอกที่เราชื่นชอบด้วยส่วนเสริม Classroom นะครับอันนี้มันจะพร้อมให้บริการในเร็วๆนี้ นะครับสามารถบันทึกเก็บถอดเสียงการประชุมใน Google Meet นะที่บันทึกไว้ในไดรฟ์ได้ นะครับใช้รายงานความเป็นต้นฉบับได้ไม่จำกัดนะแล้วก็ตรวจหางานของนักเรียนที่ ตรงกันนะจากที่เก็บผลงานเก่า ของโรงเรียน นะครับก็ลองไปใช้งานดูนะครับนะใช้งานดูนะครับผมจะ เริ่มต้นใช้งาน นะครับก็มีแบบทดลองฟรีแล้วก็แบบ เสียเงินนะครับชำระเป็นรายเดือน นะครับอันนี้จะลองแบบ บริการโดยไม่ต้องชำระเงินนะครับลองทดลอง นะครับ แล้วก็ ทำการชำระเงิน ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็คือเราอยู่ในเวอร์ชั่นของการทดลองใช้ฟรี นะครับฟีเจอร์อะไรต่างๆมันก็จะเพิ่มขึ้นเล็กนิดหนึ่ง อย่างเช่นGoogle Meet นี่ Google Meet นะครับ Google Meet มันก็จะมีปุ่มไอคอนอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้น นะครับในการ พูดคุยสื่อสาร นะครับมีปุ่มยกมือนะครับสามารถที่จะ บันทึกการประชุมได้ด้วย นะครับและที่สำคัญก็คือ Google Classroom นะครับ Google Classroom ก็จะมี ฟีเจอร์นะครับเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมี Google Meet นะครับอยู่ด้วยนะครับเวลาสอนออนไลน์สอนอะไรเนี่ยเราก็แค่ เข้าไปใน Google Classroom นะครับเสร็จแล้วมันจะมีคำว่า Link Meet นี่ ก็สามารถคลิก เพื่อที่จะทำการสอนได้เลย นะครับ โอเคนะครับ ผมลองเข้าร่วมดูครับว่า ถ้าเกิดว่า ก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับเพิ่มการสมัครใช้บริการ นะ Google for Education นะครับสำหรับ Google Admin นะครับต้องการที่จะใช้ ส่วนเสริมอะไรต่างๆก็สามารถที่จะ ไปตั้งค่าไปแอดติดตั้งกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ